เพิ่มพลังให้กับชีวิตของเราแบบง่ายๆนะคะ โดยการที่นับหรือขอบคุณนะคะ ในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ ใครหลายๆคนรู้สึกหมดพลัง รู้สึกท้อแท้ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่เคยที่จะขอบคุณนะคะ ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าในวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ คุณตื่นลืมตามามีลมหายใจ นั่นก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ไม่เคยคิดถึงสิ่งนี้นะคะ เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่จริงๆแล้วคุณต้องขอบคุณร่างกายของคุณเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณคนรอบข้าง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตของคุณในตอนนี้ และขอบคุณสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ไม่ว่าวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าท้อหมดหวัง หมดพลัง รู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้านะคะ คุณลองกลับมานับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณมีพลังเพิ่มมากขึ้น และรู้สึกว่าสิ่งดีๆมากมายต่างหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มที่ตัวของเรานะคะ ดังนั้นแล้วกลับไปนับสิ่งที่คุณมีในชีวิตในตอนนี้นะคะ และจะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกมีพลังขึ้นมาทันทีทันใดค่ะ แล้วมาเจอกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย